สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายยามเช้าด้วยแล้วกันครับ โอ้ ช่วงยาวครับพี่น้อง แล้วก็เจอซอยแคบด้วย เอาไงดีเนาะ จะกลับรถได้ไหม ที่บ้านตาสะดำครับ บ้านตาสะดำ ตำบล บ้านปรือ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับรถแห่ กระบะสิบล้อปรีชามิวสิกออนทัวร์จังหวัดสุรินทร์ครับ มารับใช้พี่น้องทางอำเภอกระสังครับ นู่นบ้าน บ้านงานอยู่ข้างในซอยนู่นครับ
ตรงนี้ได้ไหม เลี้ยวทางนี้ได้ไหม ขึ้นไหมล่ะ
เรียกตรงนี้เรียกตรงนี้ง่ายกว่า
ไม่ก็เขาจะออกไปนี่เลยไง
ออกออกไปเนี่ยมันง่ายกว่าเนี่ยออกไปข้างนอกเลย
แล้วตั้งไหมลองตั้งดูไหม
กลัวหกหมาเดียวไม่ได้เนี่ยตรงนี้ ไปเคบตอนเคยตอนเรา
คุยเงี้ยอยู่ข้างนอกดีกว่า
น่าจะถอยเข้ามา หรือว่าเข้าทางนี้ก็ได้ ตอนแรก
เดี๋ยวจะอาบน้ำไปบ้านก่อน
ตาลีเนื้อตาลีเนื้อตาลีเนื้อตาตรงอัน
หักไปพ้น
ไม่ได้ถอยว่าถอยถอยกลับคืนดีกว่า เนาะ ทางเดียวอ่ะ
ถอยกลับคืนไปรอเขาตรงนั้นน่ะง่ายกว่า
ไอ้ชุดรับกีตาเอาติดตามเลยเรามาเท่ ถอยกลับ ว่าจะกลับลูกกะลามันก็โยกอีกนะไม่ได้หรอก
หัวไปนี่ไหม หัวไปนี่ได้ไหม ก็ไม่ได้
ได้ยังถูกอยู่ เราอยู่จุดเที่ยงเรา ได้มันเสียง นั่นแหละนี่เชียร์มานี่เลย
หักเลยหักเลย
นี่นี่นี่เลย
มา
ลองดูก่อนค่อยๆขยับทีละนิด
บิดบิดแล้วหักหัวไหมเนี่ย บิดแล้วหัก ตูดมันจะได้ปัดไปนู่น
มันมันกลัวเรื่องท่อครับ เพราะรถมันน้ำหนักมันเยอะ
ได้พี่ถอยกลับดีกว่า ถอยตูดมาพี่
ชิดมาได้ชิดมาได้ เลยชิดเลย ชิดเลยชิดเลยชิดเลยติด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  ติดติดโอ้ยเหี้ยติด เลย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 
พี่ไปเลยพี่ตรงก่อนไปเลยครับผม
มันจะติดงวงช้างเนี่ยนะ
หักหักแล้วหักหัว
ติดงวงช้าง
หัวเขานี่
พี่ห่างมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงมาก่อนตรงมาก่อน
ตรงตรงมาก่อนพี่ตรงมาก่อน
ตรงมาก่อน ตรงมาตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา ตรงมาก่อน ตรงมาอีก ตรงมาตรงมา ตรงก่อนตรงก่อน ตรงก่อน
ตรงก่อนได้ตรงพอพักตรงก่อน
เบาเบา
ก่อนได้ตรงพอพักตรงไป
เบาเบา หักได้ไหมหักได้ไหมหักเลย หักสุดเลย
ค่อยๆค่อยๆหัก
หักมาพ้นพ้น ไปอีก อีก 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 พอ พอพอเดินหน้าก่อน
ยับยับนิดนิดก็ได้แล้ว
ซาเล้งออกก่อน
อย่าเสียงหลาย
แล้วไอ้เดี๋ยวหักตรงนี้ได้ไหม
ได้อยู่
ไหมถ้าไม่ได้ก็ออกไปนี่เลยแล้วตั้งลำใหม่
ถอยมาเบียดเบียดนี่ได้ไหม เบียดเบียดคอนกรีตอ่ะ ถอยไปถอยไป หักเลยหักหักล้อหักล้อ ดูวงก่อน ดูวงก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โยกโยกเอาได้ไหม โยกเอาได้ไหม โยกเอานะ ไปทีละนิด
มันไม่ไปตามพวงมาลัยเลย
เออโยกเอาโยกเอา ค่อย
ยาก
ๆโยกใส่เกียร์ยากเหรอ
ใส่เกียร์ธรรมดาก็ได้ไม่ต้อง four wheel เพราะว่า four wheel เองจะใส่เกียร์ยาก
ใช่ไหม
อืมเกียร์ธรรมดาก่อนอย่าเพิ่งโฟ
ถ้าความปลอดภัยอ่ะถอยไปนู่นแล้วหักหัวไปนู่นเลยดีกว่าง่ายเนี่ย
จริงๆถ้าเอาหัวมานี่มันเลี้ยวคนนี้ได้เลย
มันจะเลี้ยวได้ไหม
โยกเอาครับ ตรงตรงไปก่อนตรงไปก่อนก็ได้ตรงไปก่อน ดูฝั่งนู้นเนี่ยดูฝั่งนู้นอย่างเดียว
ไม่พ้นหรอก
อย่ามา
ถอยเลยพี่ถอยเลย
ไอ้เนี่ยมันจะไปติดรั้วแต่มันไม่พ้นหรอก
ถอยแล้วตีวงมานี่เลย อ๋อไม่เพี้ยนหรอกบ๊อบนี่ไอ้
ไปถอยมาไป
ถอยไปนู่นอ่ะปลอดภัยกว่าเนี่ยถอยไปนู่นอ่ะ ติดต้นมะม่วง เนี่ยจะถอยไปนู่นอ่ะไม่มีไม่มีต้นไม้หรอก
ถอยเนี่ยมันโล่งกว่า อันนี้ป่ะ
ถอยไปด้วยมีต้นไม้มันติดมะม่วง หนักไป
เลยก็เลิกมา
อ๋อถึงจะรอกันละแล้วไปตรงนู้นมีต้นต้นมะม่วง
ถอยไหมล่ะ
ถอยไปถอยไปดีกว่า
ไปไหม
บอมถอยมาเลย
ถอยไปนู่นนะ
ถอยดีกว่าตรงนี้ไม่มีต้นไม้ นอกนะนี่คะแนน
เนี่ยถอยไปเนี่ยถอยไม่ถึงแล้วก็หักหัวไปอยู่นู่นเลย
ถนน
ปลอดภัยกว่า
ถอยมา
ถอยไปนู่นอ่ะออกนี่ไม่ได้ถึงต้นมะม่วงพังหมดเลย น่ะถอยไปนู่นแล้วก็หักหัวไปนู่น
เตเตรเบอร์เบอร์เตรมันบะมันอุ้ย
ซอยแคบไหมเนี่ย ไม่ไปแคบห้องเลยเนาะ
ฮะ
ถอยออกดีกว่ามันติดต้นในนั่นน่ะ
ไปนู่นถอยไปดีกว่าไปนู่นเลย รถเกี่ยวข้าวมันไปสบายถนนเส้นนู่นน่ะ รถแห่เขาก็ไปทางนู่นหน่อยแต่มันนั่น
ไอ้ถอยยาวไป
ตรงกลางมันก็เลยนะถอยยาวไป
เอาบอกน้
สวัสดีครับจุงกะครับผม
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ำบอกน้ำอินดี้ เออบองดำอินดีฟังอยู่ตลอด
เครื่องรานังเครื่องรานังเนาะ
เรื่องน้องสโลนี่บัด
อ๋อ บัดเฮ้ยบ่
เปิดอยู่
เริ่มเริ่มแห่มาโมงนี่
เริ่มเหตุเขาว่าแปดโมงอืมแปดโมง
เรียกเขาจะไปแล้วเนี่ยสองโมงไง
อ๋อแปดโมงเนาะ
บาท
นั่นแหละ
เดี๋ยวไปดูเครื่องในงานก่อนครับผม
ก็ให้ไหว้ครูก่อน ให้ไหว้ครูก่อน
ครับเดี๋ยวให้เขากลับรถก่อน อย่าเตอ
นี่ตอนถอยตัวขังเกิดไว้ไปได้วางเตอลูกขังเกิด
บ้านเดี๋ยวมันเดินตัวเองบ้านอย่าเลย ครับผม จริงๆถ้าถอยมาแต่แต่แรกมันก็ได้ครับถึงหน้าบ้านนาคเลยครับแต่ไม่ได้ถอยมา ถ้าถอยมาก็ติดแค่ต้นมะม่วงตรงนี้ขูดนิดนึง แล้วนั้นก็ไม่เป็นไรนะ สายไฟก็สูงอยู่ ไกลเลยบัส เวียรั่วบอลไกลรถมันจะกันเลย
កាច់គួយនេះមកបេត្រេះស្រាក់ក្ប៊ី
รถเฮโมปีสังกะสังเกียไหม ผมว่า ผมว่าไปที่ถนนใหญ่แล้วก็ถอยมาถอยยาวมา ได้อยู่ ฮะ กำลังถอยครับ เออถอยมาที่บ้านงานเนี่ยนักดนตรีรออยู่นี่แหละเข้าซอยเดิมอ่ะแต่ถอยเข้าถอยถอยเข้ามา สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งสงะสงะรอแล้วนี่นักดนตรี วิ่งไปวิ่งไปขึ้นด้านหน้าเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับช้างใหญ่สุรินทร์ครับผม ไอ้นางเกลืองอี อ๋อ อยู่บนรถ โอ้เขารอกันแล้ว โอ้เสบียงพร้อมหมดแล้วนี่เสบียง โอ้ สวัสดีจุงกะครับผมโอ้หัวเทคพองเด็ดมึงเลย
ยืนทำ
เกี่ยว โอ้ผมชอบอะไรบ้างนี่ครอสเนี่ย
รถ
โอ้ เปรนาเจริญเลยเปรกรุ๊ปอ่ะ
ครบไป
อาณาขับเสียงอะไรนาน
น้อยเราอาอานุเสียงกลางนำนำแล้ว
โอ้เอ็นเอนจิเนียร์เสียงกลาง วอเทคเนอะ
ว่าเบสเบสพี่เซล
เบ็ดเบ็ดเบ็ดเราตัวนาบีด ปีแท่น
อันนี้ฮอน
หวานฮอนเนาะ
อืม
โอ้ รวบนี่
อันนี้สปีด
ว่าน่าซับเบ็ดอ่าจะอาได้พลึงรวดๆหน่อย
รถรถนี่แหละ รถ
อ๋อ เป็นครอส
รถ
อืม
สั่งโมเลยโดยตรงเลยเจ็ดพัน
แน่นอน โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวพาไปดูตู้ของแกก่อน
บีบี
บีวีเนาะ
โอ้ยบ้านละ
โอ้ บีวีแปดอีกอ่ะ ตรงนี้น่าจะใส่เครื่องปั่นนะเวลาแห่นะ โอ้สนามกันเกิดอ่ะแก้ว โอ้ สวัสดีครับ โอ้เสียงดีของแกอยู่ครับผมนะ